จังหวัดสุโขทัยเป็นที่ตั้งอาณาจักรแรกของชนชาติไทยเมื่อกว่า เจ็ดร้อย ปีที่ผ่านมา คำว่าสุโขทัยมาจากคำสองคำ คือ สุขกับอุทัย มีความหมายว่ารุ่งอรุณแห่งความสุข การสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย เมืองสุโขทัยแต่เดิมมีผู้นำคนไทยชื่อพ่อขุนศรีนาวนำถุมเป็นเจ้าเมืองปกครองอยู่ เมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ ขอมสบาดโขลนลำพง ขุนนางขอมได้นำกำลังเข้ายึดกรุงสุโขทัย และได้เสื่อมอำนาจลงในปี พ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ พ่อขุนบางกลางหาว และพ่อขุนผาเมืองได้ร่วมมือกันรวบรวมกำลังเข้าขับไล่ขอมออกจากดินแดน และตั้งตนเป็นอิสระพร้อมกับสถาปนากรุงสุโขทัยเป็นราชธานีของอาณาจักรไทย และได้สถาปนาพ่อขุนบางกลางหาวขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองกรุงสุโขทัย พระนามว่า พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ราชวงศ์พระร่วง เป็นราชวงศ์ที่ปกครองอาณาจักรสุโขทัย ซึ่งเคยมีอำนาจครอบคลุมพื้นที่แม่น้ำยม แม่น้ำน่าน แม่น้ำปิง แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำน้อย แม่น้ำเมย แม่น้ำป่าสัก แม่น้ำโขง และจรดชายฝั่งทะเลทั้งสองด้าน กษัตริย์ที่ปกครองเมืองสุโขทัยแบบพ่อปกครองลูก ได้แก่ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ่อขุนบานเมือง พ่อขุนรามคำแหง พระยาเลอไทย และพระยาง่วนนำถม กษัตริย์ที่ปกครองระบบธรรมราชา ได้แก่ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง หรือพระยาลิไทย พระมหาธรรมราชาที่สอง หรือพระยาลือไทย พระมหาธรรมราชาที่สาม หรือพระไสยลือไทย พระมหาธรรมราชาที่สี่ หรือบรมปาล การปกครองในสมัยสุโขทัยตอนต้น เริ่มตั้งแต่ พ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ถึง พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นการปกครองแบบปิตุราชาธิปไตย เริ่มตั้งแต่สมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ไปจนถึงสมัยพ่อขุนรามคำแหง หลังจากที่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ได้สถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้นมาแล้ว ได้พยายามขจัดอิทธิพลของขอมให้หมดไป จึงได้จัดระบบการปกครองใหม่ โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นหัวหน้าครอบครัว คือ พระมหากษัตริย์ได้ปกครองประชาชนในฐานะบิดาปกครองบุตร หรือที่เรียกว่าการปกครองแบบปิตุราชาธิปไตย นอกจากนี้ในสมัยสุโขทัยตอนต้นยังมีการปกครองแบบทหารแอบแฝงอยู่ด้วย เนื่องจากในระยะแรกตั้งสุโขทัยมีอาณาเขตแคบๆ ประชาชนยังมีน้อย ดังนั้นทุกคนจึงต้องมีหน้าที่ในการป้องกันประเทศเท่าๆกัน จึงกำหนดได้ว่า เวลาบ้านเมืองปกติประชาชนต่างทำมาหากิน แต่เวลาเกิดศึกสงคราม ชายฉกรรจ์ทุกคนต้องเป็นทหารโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นจอมทัพ การปกครองในสมัยสุโขทัยตอนปลาย เป็นการปกครองแบบธรรมราชา เริ่มเมื่อ พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ไปจนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด รูปแบบการปกครองแบบบิดาปกครองบุตรเริ่มเสื่อมสลายลงเนื่องจากสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่มั่นคงพอ จนกระทั่งสมัยพระยาลิไทยขึ้นครองราชย์ก็ทรงตระหนักถึงความไม่มั่นคงภายใน ประกอบกับเวลานั้นกรุงศรีอยุธยาที่ตั้งขึ้นมาใหม่กำลังแผ่ขยายอำนาจจนน่ากลัว จึงทรงดำเนินพระราชกุศโลบายโดยทรงทำนุบำรุงส่งเสริมพระพุทธศาสนา ทรงเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเป็นตัวอย่าง และได้ทรงสร้างถาวรวัตถุทางพระพุทธศาสนาไว้ทั่วไป เพื่อเป็นที่เคารพบูชาของประชาชนให้เกิดเลื่อมใสศรัทธา ยึดหลักธรรมของพระพุทธศาสนาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต สร้างความสามัคคีกลมเกลียวกันในแผ่นดิน การปกครองที่อาศัยพระพุทธศาสนานี้เรียกว่าการปกครองแบบธรรมราชา